กล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม RMTV นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเวฟร้อยคันเดิมของเราทุกคน ทำไมวันนี้มันรถติดเนี่ย โอ้ยยิงท่อปุกปัก นะก็เป็นวันอาทิตย์นะทุกคนวันนี้ คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ ก็ออกมาตลาดชิวๆนะทุกคน ก็อยู่กับเว็บไบไทยแลนด์ครับผมนี่เว็บไบไทยแลนด์นี่ข้างๆนี่ เนี่ยทุกคน เราก็นี่กับเจ้าเวฟร้อยของเรา ก็จะเก่าๆหน่อยนะ แต่ว่าแม่งยิงท่อโคตรดีเลย วันนี้อากาศแจ่มใสนะวันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรเป็นหนาวหนาวแปลกๆนะทุกคน เราแซงไม่ได้นะทุกคนรถเราบิดไม่ออก <laughs> แรงแต่ท่อนะ หนาวโพดมือนี่ก็เลย ก็ช่วงตัดอ้อยนะรถบรรทุกก็จะเยอะๆนะทุกคน ตัดอ้อยภาคอีสาน เขาเรียกตัดอ้อย หายจ่อยบักเวฟไปให้เลียนห่อ รู้สึกเริ่มรถมีอาการแล้วนะ แล้วขี่เบาๆก่อนมันดังแค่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 เลยทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เฮ้ยขี่เบาๆไปก่อน เฮ้ยดูหมานั่นสิโอ้ my god น้องหมาดูน้องหมานั่นสิ เฮ้ยหันมามองด้วย น่ารักจัง มันได้จอดรอแล้ว ไม่ให้แลมจอดรอแล้วเฮ้ออัดคิวอยู่
ฮะ
อัดคิวอยู่
เอีย
เออ
ข้าวของไปบ้านกันกินของที่บ้านนั่นเลย
เดี๋ยว ขอไกลกัน ไว้นี่ละ นี่ของกู ไว้นี่ละ นะก็ไปตลาดนะ ตามมันไม่ทัน แล้วเราก็ limited นะทุกคนระบบ ยางรัดนะยางรัดนี่จะไม่แตกนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้เจะเด็กน้อย ยิงได้ ก็ถึงบ้านบอกเว็บไปแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวให้ดูไฟออกท่อสักหน่อย เสียงช่างเร้าใจเสียเหลือเกิน ขอจบคลิปไว้แค่นี้ไปแล้ว ว้าลูกติดไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม บักเปียไปประหยัดนะทุกคนลูกติด เรียบร้อยเกมครับผม โอ้เพิ่งอัดตะกี้ดิวันนี้เกมแล้วอย่าไปโรงเรียนสักหน่อย
อย่ารู้
เกมลูกติดนะ แล้วละพอแล้วละ โอ้โห เรียบร้อยครับ เกมครับ เรียบร้อยนะ
ลัก ลักไม่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ถึงสตาร์ทดิ้งแล้วสตาร์ทดิ
วายุคือมาสา
สตาร์ทดิ ทีละขวดดาวอกเบิร์นดิ เรียบร้อยครับ
เอาละครับ อาร์มทีวีถ่ายน้ำมันเครื่องออกนึกว่าน้ำมันติดอ่างนึกว่าน้ำมันเครื่องสีไหล ท่าน
นิดเดียว
ผู้ชมมึงเนี่ย
นิดเดียว
เบิร์ดเลยนะ
เบิดแล้ว
ว่ามันยศเดียวมั้งหัน โอ้
เบื้องนี้นิดเดียว
หน่อยโพด เกิน
นี่นะเบื้อง
นี่ครับ
ท่านี่ล่ะเบิดขั้นเลย
โอ้หน่อยโพดเหรอ ซ้ำเนี่ย โอ้ยแต่มันหน่อย
ว่าคันขึ้นดอกว่า
หน่อยเกิน
มันขึ้นดอกว่า
เบิดล่ะ
เบิดละ
มุหันถ้าพอมันบูบไหม เมื่อกี้ก็ได้ยันมานะตายแซ่ไปเลย
นี่ครับ น้ำมันที่ใช้ก็เป็นตัวธรรมดานะ
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จัด
กูในใจเราจะไหม
ใจ เทียบคง
โอ้โห
แม่ง
หาเงย
ที่เติมไหมมันเหี่ยวอ่ะ รู้ละ
เติม
เอาอันนั้น
ยัง เติมยังได้กับเฮียไปเนี่ย
บรรลัยการช่าง ห้องเชียงมันว่างเลยเดี๋ยววะ
หายัง
ให้เชียงมัน
เข้มยัง
ไม่ละห้องนี้
โอ้สีเสียใส่หันหัน
กูว่ามันถิห่างกว่า
โอ้โหไง
เมื่อตาครับ
เอาสักไงเลยนะ
เฮ้ยว่างไปเรียบ ไม่เสียงหายว่ะ เสียงแค่หายว่ะเรื่อง
เออแต่ว่าคนออกแค่นั้น เอาสักกูไงเลยนะ
ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้บาย